สวัสดีครับสำหรับในครั้งนี้เราจะลองมาดูวิธีสร้างหลังคาให้กับ model ตัวอย่างในรูปแบบอย่างง่ายกันดูนะครับอันดับแรกครับ คลิกที่ model ที่เป็นตัวบ้าน จากนั้นกดแป้นแท็บนะครับ เพื่อเข้าสู่ Edit Mode จากนั้นเลือกการทำงานกับโครงสร้างของ model เป็นแบบ Face คลิกเลือก Face ในส่วนที่เป็นหลังคาด้านที่หนึ่ง กดแป้น Shift ค้างไว้และคลิกเลือก Face ในส่วนที่เป็นหลังคาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ครับ กดแป้น P เพื่อเรียกใช้คำสั่ง Separate จากนั้นเลือกไปที่รายการ Selection วัตถุที่เป็นในส่วนของหลังคาและตัวบ้านก็จะถูกแยกออกจากกัน กดแป้นแท็บครับเพื่อเข้าสู่ Object Mode จากนั้นลองคลิกเลือกไปที่ model ในส่วนที่เป็นหลังคานะครับ กดแป้นแท็บเพื่อเข้าสู่ Edit Mode เลือกการทำงานกับโครงสร้างของ model เป็นแบบ Edge ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นสร้างชายคาในส่วนของหลังอาคารก่อนนะครับ ก็จะคลิกไปที่ Edge จากนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าในส่วนของคำสั่ง Transform Orientation ได้เลือกเป็น Normal และใช้เครื่องมือ Move Tool เพื่อขยายชายคาของหลังคาในส่วนนี้ออกไปนะครับ ที่บานหน้าต่างคุณสมบัติที่ปรากฏขึ้นมาผมจะใส่ค่าเป็นลบ หนึ่งจุดห้า เอาเป็นเลขกลมๆนะครับ แล้วก็จะมาทำในส่วนของชายคาที่ส่วนด้านหน้าของอาคารครับ ก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับ คลิกที่ Set Edge แล้วก็ดูให้แน่ใจว่า Transform Orientation เป็นแบบ Normal จากนั้นก็ใช้ Move Tool ขยับตำแหน่งของชายคาเพื่อขยายขนาดออกไป แล้วก็ปรับขนาดตามความต้องการนะครับ ซึ่งผมจะปรับให้เท่ากับด้านหลังเมื่อสักครู่นี้คือ หนึ่งจุดห้า จากนั้นก็จะทำในส่วนของชายคาด้านข้างนะครับ คลิกที่ Edge ของหลังคาที่อยู่ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ กดแป้นชิปเพื่อคลิกอีกเส้นหนึ่ง จากนั้นก็ใช้ Move Tool ขยับ เพื่อขยายความยาวหรือความกว้างของชายคาด้านนี้ออกมานะครับ ตรงนี้จะตั้งค่าไปที่ลบหนึ่งนะครับ ในส่วนของแกน C หรือแกน Z เช่นเดียวกันกับฝั่งนี้นะครับด้านนี้จะเป็นค่าบวกนะครับ ก็คือใส่เป็นหนึ่งในส่วนของแกน Z ตอนนี้เราก็จะได้หลังคาอย่างง่ายๆขึ้นมานะครับ แต่อาจจะเป็นหลังคาที่แบนๆไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความหนาให้กับหลังคาตรงนี้นะครับ โดยกดแป้นแท็บเพื่อเข้าสู่ Object Mode จากนั้นไปที่ Modifier คลิกไปที่ปุ่ม Add Modifier แล้วก็ไปที่หมวดของ General หลังจากนั้นไปที่ Solidify ปรับค่าในส่วนของ Thickness ตามความต้องการครับ เช่นผมจะปรับไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ Offset จะเปลี่ยนจากลบหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ลักษณะของความหนาสลับด้านขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้หน้าตาของหลังคาอาคารอย่างง่ายขึ้นมาใช้งาน แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ มาคลิกที่ปุ่ม Apply ที่อยู่ใน Modifier Solidify นะครับ เสร็จแล้วครับ สามารถนำ model นี้ไปใช้งานได้ตามความต้องการ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการสร้างหรือว่าปั้นหลังคาอาคารอย่างง่าย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ